Hanudamaya para pati na putamang kalakatayo kanan. Yo ระังารังเยเจนาตจาวตเทนะหตุเดชจมังคลัตตาังเทนะวเทหัาจามาทุวิังบารัเตโยกาโตโทโส มีปา Yeah, one day to die. वे चेतो i Sampai lagi tanpa jawi kenapa tanpa nak mati kita wa Estaba Gracias. กี่นาแล้วเน่องไ้อตัวเลยปะงร้อยเจ็สิามเ้ยิสองร้เจ็ดสิบสามสองร้อยเจ็ดสิบสามัสิบหกสิบเจ็ดเ สัพพทีสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดเจ็บเจ็บใจโดยการทังงอดทา้งซีบอวิราจงเป็นสุขเป็นสุข อย่าได้มีวาทุกายทุใจเลยสัเพสตตสัตธา ¡Con casa! Right. My god.